หน้าจอแผนที่ไม่เพียงบอกตำแหน่งปัจจุบันของคุณกับสิ่งรอบๆแต่ยังแสดงให้เห็นตำแหน่งสิ่งสำคัญและไอเทมคุณพบแต่ยังไม่ได้เก็บ โอเค ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ย The fuck ผมจะไปไหนอะผู้หมวด จะไปไหนวะเนี่ย อ๋อ ไอ้เหี้ย มันจะฟื้นไหม
This is 73 Bird. Rescue heading east. The river. Touchdown at RPD. Minutes. I repeat. Touchdown.
แล้วมึงจะไปดูทำไมวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย What the fuck The bitch
Huh? What?
เฮ้ย นี่วอตของจริงเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ขอร้อง เฮ้ย สัตว์หน้าต่างเปิดด้วย แป๊บนึง เฮ้ย
Shit.
เชี่ย25 กันยายน เราเปลี่ยนสถานีตำรวจเป็นที่พักชั่วคราวเนื่องจากการระบาดครั้งใหญ่แบบ ปุ๊บปั๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนได้รับคำสั่งให้ยึดถือความปลอดภัยของพลเมืองเป็นสิ่งสำคัญสุดๆ ขณะที่เราพยายามช่วยคนให้ได้มากที่สุด ไอ้เหี้ย ทำไมมันแปลว่าปุ๊บปั๊บวะ อะไรวะ มานี่ดิมานี่ดิ แล้วกูสวน หนึ่งนัด สองนัด สามนัด สัตว์ ต้องให้ถึงปืน สัตว์เอ้ย ผมได้ยินเสียง
Shit.
มีคนมา อุ้ย ไอ้เหี้ย กูว่าแล้วกูว่าแล้วเอาไปก่อนหนึ่งนัดเฮ้ยพลาด
Son of a bitch.
Son of a bitch รู้เรื่องกระเบื้องแตก คนนี้กลัวๆอยู่ อ้าวแล้วเอ็มอยู่ไหนอะ M R L แล้วกัน จะเอ้ย นี่ไงดูถูกมึงดูถูกกับอ้างกูเด้อแม็กความจุสูง ใส่เลย ลีออนเคนเนดี โอเค เฮ้ยเด็ดแม่ตกใจ
Shit!
แล้วกูสวน แล้วกูยิง หัว
What the?
แล้วกูยิงหัว สัตว์พาโลกเลยเย็ดแม่ ไปเลยจุ้ย แล้วกูจะดูทำเหี้ย เอ้า ลกแหละลกแหละ ลกจริง เฮ้ย ตายยากจังวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย สัตว์ แล้วกูจ้วงแล้วกูจ้วง ไอ้เหี้ย แจ๋ว สัตว์เอ้ยวนอยู่เป็นเกือบชั่วโมง
There you are.
เด้งดูนี่สิ
Come here. Take a look.
Yes!
เยี่ยม เก่าแล้วเธอต้องทำได้
I knew she'd make it.
Oh, you know her?
Yeah. Name's Claire. I came into town with her.
ใช่เพิ่งแยก กัน
You can get to that courtyard. Through the second floor, east side.
I'm on it. Thanks, Lieutenant.